มาถึงอีกหนึ่งคู่นะครับการพบกันระหว่างสองทีมที่ต้องบอกว่าเล่นเหนียวแน่นไว้ก่อนนะครับก็คือทางด้านของนครราชสีมามาด้า
ครับ
เอฟ ซี พบกับสุพรรณบุรีสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับก็สกอร์ก็ส่วนใหญ่ก็ตามคาด
ใช่ครับ
ก็เจ้ากันไป
อ่าก็ต้องบอกว่าเกมมาสนุกในช่วงของห้าอ่าทดเวลา
นะครับ
ห้า นาทีสุดท้ายของการแข่งขันมี
ครับ
สาม ประตูด้วยกันนะครับ สี่หนึ่ง ที่เห็นได้ชัดก็ในการเปลี่ยนแปลงของสุพรรณบุรีคือใช้นักเตะดาวรุ่งมากขึ้น แล้วก็การจบสกอร์ดูจะเฉียบคมมากขึ้นนะครับแต่เกมรับนัดนี้เสีย
ครับ
สอง ประตูในช่วงของทดเวลาการแข่งขันก็ต้องไปปรับกันนะครับในส่วนของอเดบาโยนะครับ
ใช่นะครับ ก็เป็นเรื่องของสมาธิทั้งสองทีมนั่นแหละครับก็เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าใครถ้าเกิดใครได้ดูช่วงท้ายเกมเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ไม่น่าจะคิดว่าจะเกิดขึ้นด้วยประตูที่ไวมากนะครับขณะที่สวาทแคทเองมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นต่างชาติในเกมรุกรวมถึงการส่งสุรุตมาสุขกลับไปสู่ถิ่นเก่าแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเอาตัวรอดได้เพราะการเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลก็สามารถเรียกสปิริตนะครับด้วยการยิงนาทีทดเจ็บ
อ่า ใช่ ครับ ครับ อืม ใช่ครับ
เก้าสิบบวกห้า กลับมาเสมอก็เป็นการเซฟหนึ่งคะแนนนะครับแต่ว่าเส้นทางยังอีกยาวไกลนะครับสำหรับการลุ้นหนีตกชั้นนะครับของสวาทแคทรวมถึงทำแต้มให้ดีที่สุดของสุพรรณบุรี
ครับ
เอฟ ซี ด้วยครับ